พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรฟังเสียงนายก หลานอิงคุยกับลุงฮุนเซน พี่น้องคิดยังไงฮะ นะครับ ผมเองก็ นะครับในฐานะเป็นคนไทยนะ ในฐานะเป็นคนไทยนะครับ นะฮะ ในฐานะเป็นคนไทยก็ รู้สึกผิดหวัง นะครับผิดหวังนายกรัฐมนตรีคนไทยนะฮะคือความรู้ความสามารถไม่มี สติปัญญา อาจจะไม่เพียงพอในการบริหารประเทศแต่พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย มันเหมือนว่า นายกคนปัจจุบันเนี่ย นะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ย มีความห่วงใยผลประโยชน์ของประเทศชาติมากน้อยเพียงใด นะครับพอฟังแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วมันเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตน เรียกคุณลุง อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็บอกว่าเคารพรักคุณลุงเสมอ นะทำตัวเป็นตัวเล็กๆเป็นหลาน นะครับแล้วก็เอาจุดบอดจุดอ่อนของตัวเอง ของตัวอิงของรัฐบาลและของประเทศเนี่ย นะครับไปเล่าให้กับฮุนเซนฟัง นะครับนะเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเรื่องว่าสถานการณ์การเมืองตัวเองกำลังย่ำแย่คะแนนนิยมตกต่ำ นะครับเรื่องกัมพูชาเนี่ยคะแนนตกต่ำก็ไปเล่าให้เขาฟัง นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเรื่องสำคัญเราเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยของประเทศไทยกำลังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทดินแดน นำเรื่องความตกต่ำ นะ ความอ่อนแอจุดบอดต่างๆไปเล่าให้คู่ต่อสู้ฟัง นะครับ นะไม่มีใครเขาทำกัน นะครับแล้วยังมีแล้วทำอะไรก็เกรงกลัวฮุนเซนไปหมดด้วยความเคารพด้วยความเคารพไปหมด นะครับและถึงขนาดบอกว่าคุณลุง อยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวจัดการให้ ขอให้บอกมานะครับอยากได้อะไรขอให้บอกมาแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าอยากจะได้ปราสาท นะปราสาททั้งสามปราสาทอยากได้ช่องบกอยากได้ดินแดนไทยเนี่ยอย่างนี้เราก็จัดให้เขาหรือเปล่า อยากได้อะไรบอกหลานอิง พี่น้องครับ นะครับพอฟังแล้วเนี่ยเรา ไม่รู้จะพูดยังไง นะอยากได้อะไรให้บอกมา ถ้าเขาอยากได้ดินแดนเรานะ อยากได้ปราสาทนะอยากได้ช่องบก นะครับท่านนายกก็จะยกให้เขาหรือเปล่า เพราะว่าท่านนายกพูดเองนะครับอยากได้อะไรให้บอก บอกกันส่วนตัวเลย บอกกันสองคนไม่มีใครรู้หรอก นะคราวที่แล้วหลุดไปสื่อเซอร์ไปเอาไปเผยแพร่ มีอะไรลุงบอกหลานเลย นะครับอยากได้อะไร เดี๋ยวมันเกิดอยากได้ปราสาท สามปราสาท นะอยากได้ที่ดินพิพาท นะครับอยากได้ทุกอย่างแล้วท่านนายกจะยกให้หมดเลยเหรอครับ นะท่านอย่าลืมว่าท่านเป็นนายกของประเทศไทยท่านบอกกับฮุนเซนว่า นะเอาเรื่องจุดอ่อนของท่านบอกเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ยตกต่ำที่สุดเลย นะครับตกต่ำย่ำแย่ที่สุด นะครับ นะคนไทยจะไล่ไปเป็นนายกเขมรแล้ว เรื่องแบบนี้ไปเล่าให้เขาฟังได้ไงมันเป็นเรื่องของความอ่อนแออ่อนด้อย ไร้เดียงสาไร้ประสบการณ์ นะบางคนอาจจะใช้ถึงคำว่าสิ้นคิดหรือเปล่า จุดบอดจุดด้อยของเราไปเล่าให้เขาฟังทำไมบอกเขาหมดเลย เนี่ยมีปัญหากับแม่ทัพภาคสองเนี่ย แม่ทัพภาคสองเนี่ยอย่าไปฟังอะไรเขาเยอะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเขาไม่ใช่พวกเรา แสดงว่าเราก็คือหมายถึงใครครับ ฮุนเซนกับ <coughs> ฮุนเซนกับ แพทองธารชินวัตรคือพวกเดียวกันและแม่ทัพภาคสองเป็นใครอ่ะ เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขมรกับ ฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรเป็นพวกเดียวกันหรือครับ แล้วก็แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเอา อะไรกันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทย บอกว่าแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็นนายกเขมรนี่สงสัยน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ผมฟังคลิปแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกโอ้โหลูก ฮุนเซนเป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น เป็นไงฮะ โดนล่อซื้อโดนดักฟังโดนอัดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปปล่อยคลิปประจานไปทั่วโลก ฮุนเซนยังบอกว่า นะครับคลิปเนี่ยนะปล่อยให้กับคนอีก80คนเขารู้กันหมดแล้วทั่วโลก นี่แค่คลิปสั้นนะเดี๋ยวมาอีก17นาทีเสร็จปล่อยคลิปหมดครับ นะครับ นะแรกๆก็คนในรัฐบาลบอก AI ก็พยายามจะมาแบบ นะแถกันไปน้ำขุ่นๆแต่ตอนหลังก็นายกออกว่าอ๋อเสียงหนูเอง เสียงคุณหนูอิงเองจบครับ แล้วผมฟังวันนี้นะครับนายกออกมาแถลงบางคนก็บอกแถ บอกว่าอะไรครับ นะครับการคุยกันส่วนตัวระหว่าง นะครับแพทองธารกับฮุนเซนนั้น การเรียกคุณลุงเป็นเรื่องปกติ นะครับอยู่ในคณะรัฐมนตรีก็เรียกคุณอาคุณพี่คุณลุงคุณน้าคุณอาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยจะเสียดินแดน เขมรจะพาเราไปศาลโลก นะครับแบนสินค้าเรา ปิดด่าน ด่าทอใส่ร้ายประเทศชาติเยอะแยะมากมาย เราไปคุยในลักษณะที่ต่ำเตี้ย เลี่ยดิน เรียกเขาเป็นคนลุงให้ความเคารพอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ แล้ววันนี้ท่านนายกยังออกมาแถอีกบอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่ทัพภาคสองคุยกันแล้วไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเราไปด่าแม่ทัพของเราว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกับเรามันฝ่ายตรงข้าม นะและแม่ทัพภาคสองเขามีหน้าที่อะไรครับเขามีหน้าที่ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับการที่เขาให้สัมภาษณ์และฮุนเซนโกรธแบบที่แพทองธารบอกฮุนเซนไม่ชอบเลยแม่ทัพภาคสองบอกว่าแผ่นดินกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับถ้าจะเอาต้องดวลกันเขาบอกโอ้โหฮุนเซนไม่ชอบ นะครับนะ อิงก็เลยเอาใจฮุนเซนบอกโอ้อย่าไปสนเลยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา อยากได้อะไรบอกมาอยากเปิดด่านจัดให้อยากทำอะไรบอกมาจัดให้ไม่มีใครรู้หรอกสองคนนี่แหละ นะครับหลายๆคนก็กลัวว่าจะไปยกดินแดนไทยให้กับเขมรหรือเปล่า โอ้โหพอมันมีเสียงคลิปออกมานี่ก็ภาวะผู้นำนี่จบเลย มันไม่สมควรจะเป็นผู้นำประเทศ และยังบอกว่ามันเป็นการคุยกันส่วนตัว private นะเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองนี่ผมอยากจะกราบเรียนนะ ผมเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองหรือที่เขาเรียกว่า Technique of Negotiation นี่วันเสาร์นี่ก็บรรยายนะที่ลาดกระบัง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะผมจะเล่าให้ฟังนะ หลักของการเจรจาต่อรองเนี่ย นะคู่เจรจาจะต้องไม่ทำให้ตัวเองกระจอกหรือต่ำต้อย นะทำตัวกระจอกอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ำต้อยจากคู่เจรจายิ่งโอ้โหสงครามเนี่ยคุณไปดูอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยไม่มีใครยอมใครอ่ะคุณถล่มมาผมก็ถล่มคุณ คือมันต้องมีลักษณะแบบเขาเรียกอะไรในลักษณะเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบโอ้โหด้วยความเคารพด้วยความห่วงใยสุขภาพเป็นยังไงโอ้โหเราไม่ต้องไปสงสารสนใจสุขภาพหรอกสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติและต้องวางตัว นะครับ ให้เหมาะสมกับเป็นคู่เจรจา นะครับอย่าไปทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเกรงใจนะขอโทษขอบคุณ นะครับ เราไม่อยากมีสงครามเราไม่อยากรบเลยอะไรต่างอะไรของคุณ หลักของการเจรจาต่อรอง negotiation เนี่ยที่ผมเป็นผู้บรรยายสอนเนี่ยคือว่าต้องทำตัวให้มันลักษณะเท่าเทียมกันหรือไม่เราเหนือกว่าไม่ใช่เราทำตัวกระจอก นะข้อ2ที่สำคัญนะครับหลักของการเจรจานะไม่เอาจุดบอดจุดอ่อนจุดด้อยของเรา นะหรือความปัญญาอ่อนหรืออะไรต่างๆของเราเนี่ยไปเล่าให้คู่เจรจาฟัง นะครับพี่น้องครับ นะเรามีปัญหาอะไรเราอ่อนด้อย เราไม่ต้องไปเล่าเขาฟังเรามีปัญหากับแม่ทัพภาคสองนะเราไม่ต้องไปนินทาแม่ทัพภาคสองหรือไปใส่ร้าย แม่ทัพภาคสองซึ่งเป็นทหารของเราเป็นแม่ทัพ นะครับอยู่ที่ชายแดนบอกเฮ้ยนี่มันฝ่ายตรงข้ามกับเราลุงไม่ต้องไปสนใจหรอก นะ เขาไม่ใช่พวกเราเขาฝ่ายตรงข้ามกับเราโอ้โหไปพูดอย่างนั้นตายนะครับเขมรแม่งฮาเลย นายกสั่งแม่ทัพไม่ได้แม่ทัพ กับนายกของไทยเป็นคนละพวกกัน ขวัญกำลังใจของคนทำงานคือแม่ทัพภาคสองนี่ก็แย่เลย นะครับทั้งๆที่เขาเป็นแม่ทัพเขามีหน้าที่จะรบแต่เราบอกว่าแม่ทัพไม่ใช่พวกเดียวกับเราเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเราคือชินวัตรกับฮุนเซนเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า